อืม โคตรอร่อยอ่ะ
วันนี้นะครับเราจะพาไปดูร้านเครปญี่ปุ่นที่ตลาดคลองสิบหกนะครับร้านเนี่ยเราใช้เวลาติดต่อไปเกือบหนึ่งปีเต็มๆกว่าเขาจะยอมให้เราถ่ายอะครับทุกคนเป็นร้านเครปญี่ปุ่นที่แบบว่าหาเวลามาถ่ายทำยากมากๆแล้ววันนี้ก็สำเร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าร้านนั้นนะเป็นร้านอะไรวิเศษมากๆเกือบหนึ่งปีกว่าจะได้ถ่ายทำอ่ะร้านเนี่ยร้านเครปญี่ปุ่นร้านนี้นะครับผมจะตั้งอยู่ใต้ตึกม่วงนะครับใครเดินมาตลาดคลองสิบหกเจอตึกม่วงเนี่ยก็คือเดินตรงเข้ามาได้เลยร้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เขาก็จะขายอยู่ตรงนี้เลยทำไมร้านนี้ คนขอถ่ายยากเหลือเกินนะครับ
เป็นร้านที่ไม่ค่อยให้ใครอยากมารุมเพราะว่าปกติอะปกติก็จะยืนตั้งแต่เริ่มจนจบเลย
ปกติขายตั้งแต่กี่โมงอะครับเนี่ย
เออไม่พูดเลย
แม่ค้าเขิน
เริ่มขายประมาณเจ็ดแปดโมงแล้วแต่อารมณ์ค่ะ
เริ่มขายเจ็ดแปดโมงแล้วแต่อารมณ์
ใช่
แล้วเวลาเปิดปิดแล้วครับ
ปิดก็แล้วแต่ว่าจะหมดหรือไม่หมดแล้วแต่อารมณ์ด้วย
อ๋อแล้วปกติก็คือขายอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่เพราะว่าเคยไปช่วยแล้วเขาบอกเกะกะ
อ๋อลูกสาวเขาไม่ยอมไปช่วย
ไม่เคยเลยเคยไปเติมของเขาบอกว่าเอาไว้ก่อนเกะกะ
อ้าวทำไมรู้ดีจังเป็นลูกสาวเขาปะเนี่ย อ๋อนี่ลูกสาวกันเหรอ อันนี้นะครับก็จะเป็นร้านเครปญี่ปุ่นของมะลีนานะครับตัวแป้งอ่ะมะลีนาบอกว่าอะไรนะครูพักรักจำใช่ปะเอาสูตรมาปรับเองไปซื้อสูตรเขามาก่อนแล้วก็เอามาปรับ
เออใช่ กินกินแบบจนเบื่อ
กินแบบจนเบื่อ
เออ
ขอถึงว่าลูกสาวชอบไปกินเครปร้านอื่น นิสัยไม่ดีกับเราเนี่ย ที่ร้านก็จะมีสองแบบนะครับผมจะมีแบบเค็มแล้วก็แบบหวาน
แบบคาวแบบหวาน
เออแบบคาวแล้วก็แบบหวานที่ราคาเท่าไหร่นะมะ
เริ่มต้นเริ่มต้นเท่าไหร่ นู่นนู่นเขียนให้แล้วนี่หว่า
อ่านี่ไม่พูดด้วยแต่บอกให้ดูเองเหมือนแบบว่า
สองพันยี่สิบสอง
อารมณ์เหมือนแบบมีมีมีตาไหมแหกตาดูค่ะ <laughs> ราคาเครปนะครับทาหนึ่งบวกไส้สองไส้เท่ากับยี่สิบบาทบวกสามไส้เท่ากับยี่สิบห้าบาทพิเศษใส่ไข่ก็คือสิบบาทพวกไส้เค็มนะครับก็จะมีประมาณพวกแฮมไก่มีไส้กรอกมีปูอัด ไก่หยองพริกเผาไส้หวานก็จะเป็นพวกแยมพวกนี้นะครับแล้วก็มีเขาเรียกอะไรวุ้นเหรอหรือว่าเยลลี่ อ๋อพวกลูกกงลูกเกดนะครับลีนาบอกว่าขายจนแบบผ่อนรถหมดไปคันหนึ่งอะ ใช่ปะ เออขายเครปญี่ปุ่นจนแบบผ่อนรถหมดไปคันหนึ่งอะรถเกือบแปดแสนอะ อันนี้จะเป็นราคายี่สิบห้าบาทนะครับตัวนี้จะยี่สิบห้าบาทตัวพริกเผาตัวไส้นี่คือเกือบเต็มแผ่นเลยนะครับเนี่ยไออันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ตามใจแม่ค้านะครับ
ขายมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว
นี่เสน่ห์ไปจังหวะนะครับลอกลอกปื๊ด อันนี้ก็เป็นอย่างหวานนะครับผมนี่สีสันสวยสดเดี๋ยวเราให้อ่าลูกสาวชิมนะครับหลังจากที่ลูกสาวชอบไปกินเครปร้านอื่นวันนี้ได้กินเครปร้านม้าตัวเองแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้เราลองแบบไส้เค็มนะครับไม่อันใหญ่มากนะยี่สิบห้าบาทใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ไม่ยังกรอบ อืม โคตรอร่อยอ่ะ
โอ้ โคตรขายของเลย
แต่มีคนเขาบอกว่าชอบเครปร้านนี้เพราะว่ามันเก็บไว้ได้นานมันกรอบได้นานไงเพราะว่าบางร้านเขาแบบว่าเก็บไว้แล้วมันเหี่ยวเหี่ยวงออันนี้คือกรอบเลยนะ
อืม อื ม แล้วเผื่อใครไม่อยากเชื่อลีนานะครับเดี๋ยวเราลองเอาแบบหวานนะครับผมไปให้โต๊ะลีนาชิม โต๊ะ โต๊ะชิมให้หน่อย ชิมให้หน่อยจ้ะ
ชิมเครปให้หน่อยดูดิว่าอร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย
เหมือนกันเด้เลย hard sell สุดๆ
ร้านจะเปิดเริ่มเปิดประมาณ เจ็ดแปดโมงแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ฟ้าฝนด้วยแล้วก็ปิดก็แล้วแต่ว่าเคปจะแป้งจะหมดเมื่อไหร่เขาหยุดเฉพาะวันพฤหัสศุกร์และวันที่ต้องพาตัวไปหาหมอหรือวันไปทำธุระต่างๆ
ใครที่มาเที่ยวตลาดเดินผ่านไปผ่านมานะครับเจอตึกม่วงก็คือแวะมาได้เลยนะครับผม